นด้า ทำไมวันนี้หล่อจังเลยเนี่ย ฮะ โอ้ยนางเก๊กหล่ออยู่ดิดูสิคะทุกคนวันนี้พี่ด้าหล่อไหมครับ อาถามแม่แม่ เอฟ ซี ดิว่าพี่ด้าหล่อปะ ฮะ บอกแม่แม่ เอฟ ซี ดิว่าพี่ด้าหล่อไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเก๊กหล่อด้วยค่ะทุกคนอู้ใส่สร้อยสวยด้วยนี่ใส่สร้อยสวยด้วยนะคะทุกคนไหนโชว์หน่อยดิโชว์สร้อยหน่อยดิ นี่ <laughs> แน่นคอเลยเดี๋ยวมันยืดได้นะคะทุกคน ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ เอ๊ะด้าอยู่ไหนนะ ด้าอยู่ไหนนะครับ เอ๊ะ ไหนด้าอยู่ไหน ด้าอยู่ไหนนะ เอ๊ะ ตาเอ๊ะ ทุกคนตาเอ๊ะ เออ ด้าอยู่ไหนนะไหนแม่หาแพนด้าไม่เจอเลย เอ๊ะใครเอ๊ะจ้าเอ๊ะ ใครเห็นแพนด้าบ้างเนี่ย เอ๊ะใครเห็นแพนด้าบ้างนะแพนด้าอยู่ไหนคะทุกคนดูสิ อยู่อยู่ไหน อ้าว อยู่นี่เอง สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี พี่แพนด้าทุกคนนะ สวัสดียังแพนด้า ด้าสวัสดีครับ วันนี้ไม่ยอมนอนเลยค่ะทุกคนเที่ยงกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมนอนเลย เพราะอะไรรู้เปล่าคะทุกคนทำไมแพนด้าถึงไม่นอน น้องนางหายไอ้ซานต้าออกไปข้างนอกเมื่อกี้แล้วก็แมกนัมยังไม่เข้าบ้าน ซนจริงๆเลยเพราะพี่ด้าห่วงน้องใช่ไหมลูกเหรอเหรอ ด้าห่วงน้องใช่ไหมลูกเหรอ ด้าห่วงน้องทุกคนนางก็เลยไม่นอนเนี่ย อืม ไม่ยอมนอนเลย เนาะ ไม่ยอมนอนเลยพี่มานอนแล้วเดี๋ยวพี่หมีได้เดี๋ยวแม่คุยกับพี่หมีก่อนนะ นะได้ปะ ได้ปะ คุยกับพี่หมีนะคุยกับพี่หมีดีกว่าหมี พี่หมี หมีก็คุยหมีนอนแล้วครับ หมีอาบน้ำแล้วนะครับทุกคน หมีอาบน้ำแล้วนะครับทุกคนพี่หมีนี่คนเก่งนะเนี่ย นี่ขนลงไม่ค่อยร่วงแล้วนี่ลูกพออาบน้ำแล้วเนาะ เมื่อวานพี่บีอาบน้ำให้ค่ะทุกคน ใครอาบน้ำให้เมื่อวานพี่บีอาบน้ำให้เนาะ แม่ไม่ไหวค่ะทุกคน แค่แมวก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้ว พี่หมีเขาก็จะน้อยใจแม่ค่ะทุกคนเพราะว่า เมื่อก่อนที่แม่ยังไม่เลี้ยงแมวอ่ะแม่จริงๆมีพี่หมีก่อนแม่เลี้ยงแมวแต่ว่าเลี้ยงแบบไม่ได้จริงจังนะคะทุกคนก็คือเลี้ยงแบบ ยังไม่ได้เลี้ยงแบบ อืม เลี้ยงยังไม่ค่อยเป็นเมื่อก่อนแมวถึงหายบ่อยทุกคนเราก็ไม่รู้เนาะการเลี้ยงแมว ต้องเอาใจใส่ทุกวันนี้อ่ะ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยค่ะเพื่อนๆ กลัวมันหาย กลัวแมวหาย พี่หมีก็จะน้อยใจแม่เนี่ย เมื่อก่อนน่ะพี่หมีอันดับหนึ่งเลยนะคะ พอมีแมวแล้วก็มีฮอกกี้ ใช่ไหมคะ แม่ก็ไม่ได้โฟกัสตรงพี่หมี แต่จริงๆอ่ะแม่รักพี่หมีมากนะลูก รู้ปะ รู้ไหมครับ <laughs> พี่หมีนี่เขาเป็นหมาแสนรู้นะคะทุกคนเนี่ย แต่แม่โชคดีนะคะเพื่อนๆ แม่เลี้ยงหมาเลี้ยง แมวเลี้ยงอะไรอ่ะ สอนง่ายหมดเลยค่ะ ที่จะยากๆก็ มีบ้างอะนะคะ แต่ก็คือสอนรู้เรื่อง เนี่ยแต่ถ้าเราได้เลี้ยงเขาอะไรเขาค่ะ ไปดูพี่ม้าก่อนนะครับ แม่ไปดูพี่ม้าก่อนนะ เราเลี้ยงเราก็ต้องเอาใจใส่เขาเนาะเพื่อนๆเนาะเชื่อว่าทุกคนก็เหมือนกันแหละ เพราะเราคือทาสหมาทาสแมวแล้ว ไหนดูที่อ่ะแม่ดูมุกหน่อยดิโอ้ย พี่หมีจะห้าขวบแล้วค่ะทุกคน พี่หมีจะห้าขวบแล้วนะ เดี๋ยวมาดูพี่ม้ากับ พี่ม้า พี่ม้าครับ พี่ม้า <laughs> พี่ม้านี่นอนอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ม้าเอ้ย ม้า ทุกคนคนเนี่ยคนเห็นตัวอะไรไหมคะพอไปเรียกหิมะหิมะเนี่ยหันมองนะคะเนี่ยหิมะ มะ มะ <laughs> อันนี้ก๋วยจั๊บนะคะทุกคนออกไปข้างนอกมาอยู่เมื่อเช้าแม่ตามมาเรามาเช็ดตัวให้อะไรให้ ก็มานอน นี่หิมะ นี่หิมะ หิมะก็เป็นแมวแสนรู้นะคะเพื่อนๆหิมะ มันเขี้ยว มันเขี้ยวเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่กับหมากับแมวโคตรมีความสุขเลยค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ยิ้มได้หัวเราะได้ เนาะ ใช่ไหมครับคุณแพนด้า คุณแพนด้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแพนด้าครับเอ้ยคุณแพนด้าครับคุณแพนด้าจะเออเนี่ยเนี่ย คุณแพนด้าจะตบโทรศัพท์แม่ค่ะทุกคน โอ้ย จ๊ะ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  น้องลิศอยู่ไหนเนี่ย น้องลิศไปไหนคะ ลิศจ๋า ลิศลิศไปไหนเนี่ยคะทุกคน ลิศนอนลิศชอบอยู่คนเดียวค่ะทุกคนลิศชอบนอนบนหลังตู้สูงๆเลยค่ะ ปิปิด้าไม่ให้นอนด้วยน้องลิศน่าสงสารนะคะเพื่อนๆ แต่แพนด้าเนี่ย อ้าว ปิดวาจาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้ว เจอตัวอะไรก็ไม่รู้แม่เราเริ่มกลัวแล้วค่ะ ปิดวาจาสนิทเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามแพนด้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพนด้าด้วยนะครับ แพนด้าสวัสดีครับ ดูสิคะทุกคน <laughs> มันเขี้ยวมันเขี้ยวไปแล้วครับ